กินหมูกับว่ากินหมู
ขมปันหมากเงินไหม
ขอบคุณผู้ใดก่อนเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณผู้ใดก่อนขอบคุณบอกบอกที่เราพระเนื้อมาให้จากพันหนึ่งคุณ
โอ้คือฐานใหญ่เลยวะ
ขอบคุณผู้ใดก็จะทานไงนะที่เรา
เออบอกก็บ่ตอบ
ขอบคุณไผ่บนถามนั่น
ปุ่งใส่หน้าตอนใหญ่ตอนใหญ่เออนั่นละ
จะว่าไอ้เตยแล้วคนไหนก่อน คุณจันไอ้เตยแล้วคนมาไหนก็จะว่าตอนนี้ถือมีดแล้ว ถือมีดแล้ว สวัสดีครับอาจารย์ปองครับผมโอ้โหั
สวัสดีคร บ
บรรยากาศย่ำคำของชาวแกมพี่น้องครับเฮามานั่งผิงไฟน้ำกันพี่น้องครับหาได้กินแซ่บๆ ย่างเนื้อสันข้อ
ครับ
นะครับขอบคุณเนื้อที่สวยจากเขียงเนื้อลุงดีขอบคุณพี่ชายพี่ใหญ่ใจสปอร์ต
ครับผม
ขอบคุณพี่เต้ยปิดชีพครับพี่เต้ยวานอนวอเตอร์
ผมครับ
วานอนวอเตอร์ทีนะครับเอาหนึ่งให้น้องไส้ตังวันหนึ่งพันบาทขอบคุณไอ้ไส้หลายๆเด้อไอ้เด้อนะครับให้กิจการรุ่งเรื่องเฟื่องฟูพี่ชายครับผมพี่น้องต้องการลักษณะของเครื่องกรองน้ำนะครับกรองน้ำอาคารกรองน้ำหมู่บ้านน้ำประปาหมู่บ้านน้ำโรงเรียนน้ำอาคารใหญ่ๆนะครับหรือว่าสิมหาลัยก็ได้พี่น้องครับต่างๆติดต่อที่วานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์ตามอ่าตามโปรชัวร์ที่พี่น้องเด้อนะครับติดต่อพี่เต้ยได้เลยนะครับผมพี่ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับอือหือมือนี้พี่น้องครับย่างเนื้อสันงามๆนะครับผมนะครับคัดสรรจากเขียงเนื้อลุงดีบ้านทาราชเขียงเนื้อลุงดีบ้านทาราชมาแจบมานัวครัวครัวไทยนำกันกับความแซ่บของเราเมื่อนี้พี่น้องครับผมอือหือเจ้าเฮ็ดอะไรไปเฮียป่อง
ครับผม ครับผม ฮะ
เจ้าเฮ็ดอะไรไปบอกละ
เจ้า
ฮะ
เดี๋ยวไปเฮ็ดกันครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวให้ย่างเนื้อก้อนหลายจะเฮ็ดกันเดี๋ยว
ครับครับ
พี่น้องครับอือหือ นะฮะบรรยากาศของชาวแคมป์นะครับโอ้โห สุดหลายพี่น้องเอ้ยนะครับมากินน้ำกันเด้อนะครับผมบรรยากาศทีมงานมือนี้นะฮะสุดยอดแห้งนะครับได้การพี่น้องครับบรรยากาศของชาวแคมป์ทงหน้าผมเซียงเพียวเมืองสกลนครครับพี่น้องมีโอกาสอยากมาพักผ่อนอยากมาแคมป์น้ำกันกะเราต้อนรับทุกท่านนะครับขอเพียงท่านนะครับผู้เดินทางมาอย่าลืมอาจารย์ปอง
ฮะ
อย่าลืมยังครับผม
แนวตรวจโควิดครับ
แนวตรวจโควิดแล้วก็ เอ ที เค เนาะ
เอ ที เค ครับแนว
แนวแง่ดัง
แม่นครับ
หากท่านมาทงหน้าซึ่งพี่น้องครับท่านเอาแนวตรวจแง่ดังมานำพี่น้องครับผม
ครับ
ท่านตรวจปุ๊บแล้วบ่มีโควิดพี่น้องก็สามารถจวดจัดฟัดบึมจวดจัดฟัดบึมน้ำกันได้นะครับกางเต็นท์นอนทงหน้าผมเสียงเพียวเมืองสกลนครได้นะพี่น้องเด้อนะครับเอาบรรยากาศความเป็นทงหน้าที่นะครับถือว่าถึงใจได้การกันแท้แน่นอนพี่น้องเอ้ยนะครับผมบรรยากาศย่ำค่ำๆนะครับทีมงานเฮานะครับมาตุ่มมาโฮมกันมวนกันมองนี่แหละนะครับผมแล้วก็ทีมงานเฮานะครับพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ้าว อุ้ยไก่ละไปเฮียห้วย อีหยังอันนี้
เฮ้
อีหยังอันเฮียนี่
เฮ็ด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 
ฮะ
เฮ็ด
เฮ็ดเอามายัง
เอามาปิ้งแล้ว
ฮะ
เอามาปิ้ง
ห้วยมันแซ่บอยู่ติ
นี่ตัว
มันสิขมนะ
ตัวปิ้งแล้วเนี่ย
อ๋อปิ้งแล้วกินได้บ่เนี่ยเอาไปตำบ่
ฮะ บ่ครับยำกินแล้วครับ
เอาแม่นซะบ่
ลองชิมเบิ่ง
อันนี้เห็ดย่างเหรอ
ครับ
โอ้หอนๆพี่น้องครับผม ห่วย
เป็นยังไงพี่
ห่วย
แนวแนวกิน
มันก็เดือดปลาหมึกเลย
โอ้ยแนวกินยำเรียนได้ไหม
ให้น้ำจิ้มซีฟู้ดจำไหมเหรอ
ฮะน้ำจิ้มซีฟู้ด
อืม
ได้ได้ครับได้ได้
อืม
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยนะครับผม
เดี๋ยว อาหารของชาวแคมป์
มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม นะขอบคุณวานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์ไอเตยปิดชีพได้ครับผมนะ
กินเนื้อไหม
สายาเต้ยปิดชีพครับผม <laughs> กับวานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์รับติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะพี่น้องเด้อนะครับผมนะครับกรองน้ำกินกระนำใส่ห้าวได้เบิดนะครับโดยมีเครื่องเล่าของเครื่องสุขภัณฑ์ที่สะอาดนะครับมีไส้มีหยังเฮ็ดดังดีนะครับให้น้ำเฮ้าบ่มีกลิ่นนะพี่น้องเด้อนะครับติดต่อที่วานอนวอเตอร์วานอนวอเตอร์นะจ๊ะอือหือ พี่น้องเอ้ย นี่มันคัก เอ้ย อู้ย นี่มันคักพี่น้องเอ้ย อือหือ ปาด คักหลายครับ อือหือพี่น้องครับ ปาดสุดยอดหลาย เอ้ย
ไม่ไม่ไม่
นะครับแสบแสบน้ำกันพี่น้องเอ้ยนะครับข้าวเหนียวจำคักๆนะพี่ปองเนาะ อือหือ นะครับพี่น้องครับบรรยากาศของ นะครับแนวอยู่ในกินแบบเช่าแคมเฮา
ครับ
มากินน้ำกันนะพี่น้องเด้อตัวนี้สุกกระซ้อยได้หลายเด้อใส่ละแก้วอยู่ใส่ละ
ฮะ
เอาจะให้ปนปลากี่แรงสบพี่
แก้วครับเนี่ย
แก้วจังไหนก็จะมาคือปนปลาแต่บาดแก้วอันตันอยู่บาดนี่
เอา คุยได้คุยคุย
อ๋อแบบคุยเอา
แม่มาให้จำแม่คุย
อืมแบบแบบว่าเป็นน้ำจะเล่ง
แม่ครับ
ใส่ข้าวขวหลายเนาะ
ครับ
เออมันก็จะเอือดขึ้นบาดนี่
คุย คุยกินเนื้อเลย
นะครับพี่น้อง
อืมไม่ไม่ไม่
สุดใหญ่แล้วนะครับผมนะพี่น้องมีโอกาสอยากมาหาอาจารย์ป่องมาหาเสียงเพลวนะครับอยากยังกระแสบกระถือว่าน้ำนะพี่น้องเด้ออย่ามาคืนตอนง่วงพยางาก็เขาเด้อตอนนี้เท่าตั้งแคมป์วันนี้มือที่สี่แล้วไก่พยางาดับแล้วครับผม ไก่ตายแล้วพี่น้องครับผม
หาลง
<laughs> นะฮะขอบคุณพี่ชายครับขอบคุณวานอนวอเตอร์ด้วยนะครับของพี่เตยเฮานะครับรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับดูแลเรื่องราวของการล้างเครื่องกรองน้ำต่างๆนะครับดูแลสปอร์ตพี่น้องเฮานะครับผมนะฮะติดต่อได้ที่วานอนวอเตอร์นะครับเด้อนะครับผม สุดยอดมากเลยนะครับ จากหน่อยมาชิมฝีมืออาจารย์ปองพี่น้องครับผมว่าสิแสบสินัวสำไหนครับมือนี้ฮะข้าวเหนียวก็ดึงซุกแล้วไปเฮีย
ฮะ
ข้าวเหนียวสุกแล้วบ่
สุกแล้วครับ
พี่น้องครับอยู่กันแบบสิพี่น้องครับไอ้น้องครับผมพออบี้เขามานอนในบ้านพี่น้องครับเพิ่นว่าสูลมหนาวก็พอตัว
ครับ
เพิ่นก็เลยเขาไปนอนในบ้านนะครับผมนะฮะ
นี่ก็เตรียมตัว
มีผมอาจารย์ป่องนี่แล้วอยู่ทงอยู่ทาพี่น้องเอ้ยนะครับอยู่กันสองพนอนี่ละอืม
นี่ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับ
เออ <laughs> นะครับผมนะครับเก้าสิบเออสิบสิบเอ็ดนี่ขอเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะพี่น้องเด้อนะครับผมและทีมงานครับไอ้จันนิมือปราบสถิติตำนะครับเสียงเพียวเมืองสนทรอาจารย์ปองครับเดินทางสู่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันที่สิบเอ็ดนี้ไลฟ์สดนะครับพี่น้องกะเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้พี่น้องเด้อขอบคุณได้หลายพี่น้องครับขอบคุณความหักความแพงขอบคุณความเมตตานะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮาชาวอีสานพัดทินหากินไกลบ้านทุกทุกพื้นที่ ทุกๆบ่องทุกบอลนะครับผมที่สู่การส่งงานต่างจังหวัดเมืองนอกเมืองหน้ากะมาพี่น้องครับกะมาบ้านเฮาครับบ่มีหมองไปไสกะมาพักผ่อนหน้าเซียงเพ้วได้นะครับขอเพียงท่านปลอดปลอดโควิดครับฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มกะมาจวดจาดปลาเบิ่มนำกันนะครับผมอาจารย์ปองไปละสร้อยสกำแพงอืมนี่เลือกเอาตอนดีๆนี่ละตอนนั้นยังมาใส่เถอะอืมนี่นะครับอืมอืมอืมดู คักปันหยังพี่น้องเอ้ยนะครับพูนะเขาก็ฮ้อนๆบัดนี้ เขาบูฮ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 ูคนแก่ในคำแพง อืมพี่น้องครับเบิ่งครับอือนี่ละเอ้ยมาเด้อไอ้เด้อมากินเอามาก็ลาบปลาแถวบ้านนี่
ฮะ
มาเด้อไอ้เตยเด้อไอ้เอ้ยอืม
มา มาหามาป่นปลาปฏิวัติลาบปลาเจียวคักแล้วครับเนี่ย
อืม แก้วบัดนี้
เนี่ยครับ
ใส่น้ำมาซิมด้วยครับแพงพี่น้องครับขออนุญาตครับอือน้องมึงนะครับเด้อนะ อืม นี่พี่น้องครับโอ้ยแก้วแขนอันตันพี่น้องครับ อืมอ่ะหนึ่งสองสาม เป็นไงเฮีย
แซ่บครับ
คักปะ
ครับ
พี่น้องครับ
แจ่วขม
ครับขอบคุณมากครับ มากินน้ำกันครับ
ๆอืม
คุณนะอืดอืมอืม
อืม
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 อ่ะกับพี่น้องเอ้ย มากินกันนะพี่น้องเด้อนะครับผม
มากินย่างเนื้ออยู่ทุ่งหน้ามองแคมป์เขาคือเก่าครับบ่เนี่ย
อืม
อาหารแรงๆครับ
ครับครับ
ย่างเนื้อหอมเจียวขมๆบ่เนี่ย
ครับผมสุดยอดเลย ทุน่ะมันจะปองคุยแก้วพี่น้อง
อืม
อือ
อืม
อุ้ย หักแต่บักละ เอาน้ำเนี่ย น้องครับ นี่แหละข้ามนี่แหละพี่น้อง ข้ามบักใหญ่ละมาเด้อพี่อ้อพี่จอยพี่สาว อืมพี่ลำเทียนพี่สมใจพี่สาวทั้งอเมริกาทั้ง อิงแลนด์เนี่ยปาบีสาวสมตันอาเคียนทั้งฝรั่งเศส เอฟซีทั้งอิสราเอลบงบงบอลไต้หวันคูเวตญี่ปุ่นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ พี่น้องทั้งเมืองลาวสป ลาวพม่านะครับหลายประเทศทั้งพี่หนิงทั้งเมืองเพิร์ธพี่สาวทั้งออสเตรเลีย ทั้งฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์ไอร์แลนด์เหนือไอร์แลนด์ใต้ ทั้งนอร์เวย์ทั้งสวีเดนฟง
อืมสวีเดนสวีเดน
โอ้สวีเดนเดนก็ฟงกันสิพี่
ฮะ
ขอบคุณหลายที่รับมุกครับผม
คนละอัน
ทั้งสวีฟงทั้งนอร์เวย์
เออ
กะมากกินน้ำกันนะพี่น้อง
บ่ได้กินง่ายครับ
แก้วพี่น้องแก้ว ครับครับ อืมมามามา
อืม โอ้เพื่อนเขาตา
อื ม ครับไป หัว ทีมงานจะหอยน้ำไหลหมูเจ้า
ฮะ
ทีมงานต้องต้องพูดมาทำไร
กำลังเดินทางมา
ว่าน้องขึ้นมา
กำลังเดินทางมาถึงหอดแล้วครับ
ซุ่ม ตำรวจกี่เราไหมต้องบอกแฟ่ไหม
โอ้
มาทำไร
กำลังเดินทางกำลังถึงหอด
บ่ อาจารย์เปียไปของคนก็น้ำหอมหอดเลยปะ
อ๋อ
อาจารย์เปียเราไปซื้อยัง
ชื่อไปเพื่อไปชื่อของเรานะครับ
เปียห่วย บ่เราไปจงไปไอ้พวกนี้เด้อ
จมครับ
โอเคครับผมโอเคครับผม การตัดเดี๋ยวข้าวเหนียวข้อกันเนาะ
ครับ
ถามคนมาเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม อืมหลังมาครับเด้อ
เฮ็ดสู้กันกิน
อืม เสียอะไรพี่น้องเอ้ย อ้ำ โอ้ยพี่น้องครับสุดยอดหลายเหนือเฮาโอ้มักหลายแบบนี้นะครับอาจารย์ปองมามาซ้อยละ
ครับ
ทีมงานกระเดินทางมาถึงพี่น้องครับผมสวัสดีพี่เป้ครับผม
สวัสดีครับ
คือไปโดนเถอะพังโคนไปที่ยัง
ไปไปไปหาซื้ออันบุรี
<laughs> บุรีพ้นออกแล้วล้มทางกันเลยหายน้องแหนนด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับน้องสาวผมนะครับอันนี้สายกินดิบนะครับเขาจะมีช่อง YouTube แล้วเร็วๆนี้ครับผมกับชื่อช่องอะไรนี้คอยติดตามครับผมอ่าฮะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับผมพี่น้องครับโอ้โหดีน้องซ่าหลาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีหมวดแฟร์ครับผม น้องไส้ข่อยมาหามา บานี้ได้เวลาพี่น้องครับน้องไส้มายามแล้วมา ฮะเอ้ยพี่น้องครับนี่ละ แกขมขมเอ้ย
ทำไหมครับลุยไหมครับ
เอาแม่เอาแม่น้องเอาแม่ลุยครับเอาเอาตอนนี้ร้อนๆต้อนรับคณะทัวร์ทุกท่านนะครับที่เดินทางมานะครับผมเอานี่ข้าวนะครับจับเลย
นี่อันนี้บีบอกมา
อือหือ
อืม
เฮ้ย
อย่าอย่าเผา
ดิบๆวันนี้ไม่มี
อืมเจียวขมไหมซื้อเลย
อืม แจวขมพี่น้องครับ
อื
อือหื
ม
อ
อืม
อืม
มาเลยพี่น้องเด้อนะครับมากินน้ำกันครับ
อร่อย
คือขมอ่ำลำแท้
อืมโอ้
ได้การ บรรยากาศของชาวแคมป์นะครับพี่เป้มือพินวงจุลุโฮลานนะครับ สุดยอดเลยนะฮะน้องซายมาเล็ดน้ำ ครับผมเอาแม่น้องละมามากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้องครับเอาได้เอาได้ลุยได้ ลุยครับลุยเลยลุยเลยอือ
อืม
จำแจวบ่นี่
อืมขมละ
มาพี่น้องเด้อชาวแคมป์เราก็กินกันแบบนี้ครับ
คุมอำลำแล้ว
เอาแม่ หมดแฟ่ เฮ้ย
อืม
นะครับอ่าสุดยอดของแซ่บของอาจารย์ป่องเป็นไงบ้างครับ
อ๋อเนื้อเข้าอีก
อืม แอบไอ
น้องไส้ครับ อืมจากสภ คำบิดคำบอริชภูมิกับผม <laughs> เอาเอาลุยครับลุยลุยลุย เอาพี่น้องครับ มาพี่น้องมาคำเขาจะเอาแจ้วด้วยกันเลยเด้ผมมากไปเนี่ย
ขมครับอันนี้
พี่ปองเมื่อเฮ็ดเฮ็ดแก้วเฮ็ดแก้วขึ้นสิพี่ปองเด้อกระลาปลาเด้อพี่ปองเด้อนี่
เจ้าก็หลับปะ
นี่พี่น้องครับอืม
เจ้าหรือหลับปะ
อืมอืม ครับครับ เอาเจ๊เจ๊ไม่เลย
พูดสีมาสี ไม้แห้งหลายอยู่ ว่าเขาจะซื้อได้อยู่
ครับผม มากินกันพี่น้องเด้อนะครับผม บรรยากาศของทีมงานครับเอาแม่ลาแม่อย่าอายกินนะน้อง ข้ามเขาว่าไงพี่น้อง อืม ไม่อยากครับเนี่ย เป็นไรเหรอ
สำลักพริก
อืม อืมน้องคุยแก้วนะครับพี่น้อง
อืม
อืม อืม
เจ้าใส่ยางไปแน่นี่
ใส่แต่เพียครับ ที่เพีย
ครับผม
น้ำปลาบ่ใส่เลยเต้
ใส่อยู่
นี่แหละมั้งครับเฮ้ยผมหมักไปเนี่ยพี่น้องเอาหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามอืมให้น้องซาลากิน
ฮะ
ยังลากิน ฟ้ากินฟ้าไง
อืม
อืม
มือ
บักไง ส่วนเนี่ย
มันขอปากเขาว่าอะไรแล้วก็ได้ให้เพิ่นก่อน อืมเอาคอนลังมาเนี่ย
เดี๋ยวบอกถามเลย มือ
อันเมื่อวานนี่เป็นอะไรเนี่ย
อืม
หนาวบ่หนาวหนาวบ่ตอบที่ล่ะ หนาวอยู่บ่
เจ้าไหนเมียเราไปเอา
เออ
บ้านเจ้าจะเสือก่อนเชียงใหม่มือ
เออ
ก็ถามเนี่ยเจ้าคือเปิดโคคือโทษทางไงเอาข่อยได้ที่เรา บอกเราข่อยก่อน
โอ้
มาหามตายยังไงคนเขาเขาเขาได้ปากกูดิ
ให้ตัวเขาจะแต่งยังไง ยำเลยคนนี้ก็
อันนี้ครับผมอันนี้หมวดแฟ่นี่เซียวจันป๋องนะครับผมเนี่ย ส่วนนี้หมู่กันครับผมนี่ส่วนนี้อืม อันนี้ก็หมวดแฟ่อันนี้ก็จ้าเง่า
อืม
อืม
ไปน้ำกันได้
หันสาธิตตาตาพูดได้ก่อนสืบเพียงบ่
สืบเที่ยงครับ
เอออืมเพียง
ไอ้ไอ้ได้ป่ะเนี่ย
สืบบาวิว
เดี๋ยวบ้าเบลอุ้ย
สืบหมูสืบหมู
สืบหมู
ครับพี่น้องครับอืมอ่ะข้ามเขายังไงฟอกินฟออิ่ม
อืม
อืมพี่น้องครับมึงนะ เอา อือ มาพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันเขาจะเข้ามาละ
บ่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  เอาเขาย่ำได้กระทำไป
เตี๋ย
มะนาวบ่เขาว่าผู้หนึ่งก็ได้ นั่นมันยัง
เออ
ตอนค่ำว่างๆยังสอก็ได้
ครับผมนะฮะ
โอ้ย
เอาล่ะกินน้องกิน
เกือบเกือบบ่รอดบ่
เป็นตัวน้ำแข็ง
อืม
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 อ๋อรู้แล้วใช่ไหม
อืม
อืม
สุดยอดครับขอบคุณไอเตยนะครับเด้อขอบคุณไอเตยด้วยตัดฟัง ขอบคุณพี่เตยพี่เสียบ
ขอบคุณพี่เตยว่านอนวัตเตอร์ครับหรือพี่เตยปิดชีพครับ คุณได้ฉายานี้มาแต่ใส
ครับผมน้องครับ อืมเอ้ยเอ้ย อืม
กินหมูกับว่ากินหมู
อืม
ขมปันหมากนินไหม
ขอบคุณผู้ใดก่อนเมื่อกี้เนี่ย ขอบคุณผู้ใดก่อนขอบคุณบอกบอกที่เราพันหนึ่งมาให้จากพันหนึ่งบุญ
โอ้คือฐานใหญ่
ขอบคุณผู้ใดก็จะทานไงนะที่เรา
เออ บอกก็บ่ตอบ
ขอบคุณไผ่บรรถามนั่น
ปุ่มเสนายเนาะ
ตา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  โอ้ยกี่พุ่นกันบัดนี่ อืม หิมาลงเลยจันปองกูนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บกันพี่น้อง นะครับผมบรรยากาศทุ่งนาเรานะครับ
บัดนี้ถามไปขอบคุณใครบัดนี้
อ่านบ่ถามแล้วจะคำหลักคำต่อไปไปละ เอาสำหรับวันนี้กับบรรยากาศของการย่างเนื้อนะพี่น้องเนาะนะครับเมนูนี้ขอบคุณพี่เต้ยนะครับบอนันวอเตอร์นะครับผมรับติดตั้งเครื่องกรองน้ำขอบคุณนะครับเคียงลุงดีขอบคุณเสียท่อนเจียอ่อนนะครับผมนะครับพี่น้องครับอยากใส่เป็นนวดต้องการเนื้อที่สดๆนะครับติดต่อที่เขียงเนื้อลุงดีได้เลยนะครับ เอาละว่าจากข้อไม่มนาสิเป็นเมนูใดข้อติดต่อกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับที่การครับสวัสดีครับผม พี่น้องครับผม แน่น อย่าถามก่อนที่เรา
บ่ทันได้ว่ามาเลย
บอก เบิ่งครับพี่น้องครับเนี่ย
อืมลองดูลองดู ตอนใหญ่ๆตอนใหญ่เออนั่นละ
จะว่าไอ้เตยแล้วคนไหนก่อน คุณจันไอ้เตยแล้วคนมาไหนก็จะว่าตอนนี้ถือมีดแล้ว ถือมีดแล้ว โอ้ยเอาเรามาถามหน่อยพี่บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม